โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะวันที่ 18 เดือน 7 2566 นะครับผมก็ ทางทีมงาน Zone4 ได้อัปเดต patch ประจำสัปดาห์ขึ้นมานะครับ โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอโทษด้วยครับวันนี้ผมเป็นหวัดไม่สบายนะเสียงอาจจะแบบแปลกๆกันนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทางทีมงานอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยครับ let's go อ่ะโอเคครับผมแล้วก็มาอยู่หน้าเว็บแล้วนะครับผมก็นี่เลยครับก่อนอื่นเลยนะอย่างแรกเลยนะเติมโค้ดครับนี่นะครับผมกดไปเลยครับเติมโค้ดนะ ก่อนอื่นเลยเราก็ copy โค้ดก่อนเลยขอโทษได้อ้าว copy โค้ดอยู่ไหนโค้ดอยู่นี่นะโค้ดนะครับผมนี่นะ เราก็จะได้เป็นหัวใจ20เหมือนเดิมนะแล้วเกิดไว้20นะครับโอเคเนาะ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้ต่อไปนะครับผม ก็อัปเดตมาก็ นี่ครับ นำไอเทม Lucky Egg นะครับนำมาจำหน่ายนะผมโอเคกลับมาอีกครั้งนะก็จะเป็นไข่แดงนะ Lucky นะครับ ปรับสมดุลนินจานะครับผม แล้วก็เพิ่มกิจกรรมzone4นะครับผมExtreme นะครับเป็นอีเวนต์ combo ไม่รู้อ่านออกอ่านไม่ขออะไรนะ แล้วก็แก้ไข bug hotel เดี๋ยวเราลองไปลงกันนะ แต่ก่อนอื่นเครื่องต้นผมเคยลงมาแล้วนะไหนมาดูนะ นี่ครับผม ไข่ที่เข้าใหม่ คือมา3อย่างนะ status ก็ตามนี้แหละนี่หลังนะครับหลังหัวแหวนนะครับผมบอกของคุมะได้เปล่า เหมือนคุมะเลยว่ะ status หลังก็นี่นะครับ hit 85 กิฟ85นะครับแล้วก็หูคิ 7.5 HP 800 SP 500ก็ประมาณนี้นะในของเป็นระดับ rare นะครับหมดเลย ต่อไปครับผมเพิ่มปรับสมดุลนินจานะผมสมดุลนินจาก็คือนี่เลย อู้โดน nerf นะครับจาก 300% นะครับลงดีนะ เหลือแค่ 240% นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวผมไปดูกันในเกมนะ นี่นะแล้วก็มี บัตบิง โอเคก็ประมาณนี้แล้วก็นี่ครับ สาย PVP สุดซ่านะผมก็เก็บรวบรวมนะบัตรซอมบี้นะไม่ใช่บัตรซอมบี้ดิบัตรzone4เหมือนบัตรซอมบี้แต่เป็นบัตรzone4นะ ก็รายละเอียดเดี๋ยวพาไปดูครับ โอเคทุกคนนี่เลยรายละเอียดของเขานะ ก็มันสะสมได้ตั้งแต่วันที่ 18นะครับถึงวันที่ 1 สิงหาคม โอเคประมาณระยะเวลาประมาณ2 อาทิตย์ได้นะครับ2 อาทิตย์ได้นะผมก็ เนี่ยดูดิหลังเรียนโปรเสร็จนะครับผมก็รวบรวมบัตรนั่นแหละหาได้จาก VIP PVP นะ ในหมวด44 หรือ หรือกรงอ่ะหมดห้องแดงหรือห้องฟ้านะครับได้หมดเลย โอเคครับรวบรวมมาครบ50อันเราก็ได้นี้400,000นะครับใช้400,000เลน400,000เซนนะครับซื้อแล้วก็นี่80อันโอ้โหถือว่าเราต้อง PVP แบบหนักๆอ่ะ โอเคนะ นี่นะชุดเขานะ ระดับ unique ระดับ rare นะครับนี่ ก็ตามนี้เลยมาสุ่มมาถ้าได้อะไรก็นั้นเลยนะ ถือว่าใช้ได้นั่นนะยังได้กรุ๊ปมา ถือว่าโอเคนะมันไม่ได้เสียตังค์อะไรนะมันก็แบบใคร PVP ก็เอามาแล้วก็มาแลกนะ ก็เท่ๆเอาไว้โคลนนิ่งอะไรเงี้ยได้นะผมโอเคประมาณนี้เราไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคแล้วขอโทษนะเสียงผมไม่ค่อยดีนะ ก็ขอจะเปิดเสียงเพลงแล้วกันเสียงเกมสักนิดนึงแล้วกันเพื่อความสบายใจและความมัน โอเคครับผมอย่างแรกเราจะไปดูข้างล่างก่อนเลยนะว่า ชุดเท่ขนาดไหนนะครับ ไปครับเดิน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  เดินลงมาครับอยู่ตรงนี้แล้วซ้ายมือนะ ผิดทางครับผมอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า โถเอ้ย นี่เลยโอ้400,000นะ400,000อันนี้คือ status ของเขาประมาณนี้ โอเคครับผมต่อไปนะเดี๋ยวผมจะไปลง hotel ให้ดูนะว่าปรับยังไงส่วนที่ผมลงไปแล้วนะครับคือปรับแล้วนะเห็นไหม1/2นะ เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับรอบเดียวนะก็จะได้ผ่านแล้วนะ โอเคครับไปก็ผ่าน ภารกิจ ที่เขาบั๊กมาประมาณ2 เดือนเต็มเขาก็แก้นะทุกคนก็อ้าว บัตรไม่มี อะไรวะเนี่ย บัตรไม่มีนะผมบัตรมันอยู่ในกูดังโธ่ โอเคนะมีบัตรละ ไปครับ hotel เรา มันก็แก้บั๊กแล้วทุกคนก็รีบมาลงนะ จะได้รู้ว่าต่อไปมันทำอะไรต่อไปนะครับ quest ต่อไปทำอะไร จุ๊บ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  เดี๋ยวใครยังไม่รู้นะครับผมดอกแรกคือขี้ทุก 100% นะครับ ถ้าเราตีอ่ะดอกแรก 100% อยู่แล้วครับไม่ว่าเราหรือเป็น monster ตีเรานะก็ 100% นะขี้อ่ะเห็นปะ critical ขึ้นเลยนะ ถ้าใครยังไม่รู้นะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะผมที่ติดตามนะครับตอนนี้จะ1,000 sub แล้วทุกคนก็ขอ โค้ด1ไลค์1ติดตามนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครกดไลค์ขอให้รวยๆนะถูกหวยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับผมก็ฝากไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนเด้อ ใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเคครับผมต่อครับผมไปลุยเลย แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะเปิดไข่แดงด้วยนะไม่รู้ว่ามีแคทเหลือกี่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่แดงกันนะไม่รู้เหลือเท่าไหร่ผมก็เปิดหมดอ่ะ แค่เดือนอะไรผมตัดยับอะ ตัดหมดเลยนะ ถือว่ามันดูดวง หลังเขาเรียกว่าไงอะหลังเดือนเนี้ยมันผ่านวันที่15มาละ ใกล้จะสิ้นเดือนละมาดูกันว่าเราจะได้ ของดีๆเขาจะเปล่า เปิดไปเลยนะครับผม น่าจะได้ประมาณ20ลูกอะทุกคนถือว่าโอเคนะ20ลูกถือว่าแพงนะเยอะนะ โอ้โห โอ้ โอเคประมาณนี้นะครับผม ไป วิวขึ้นยากมากนะผมบอกเลยปรับมา40อะ ตอนนี้ผม38เองอะ แต่ผมไม่ได้สายพีไม่ได้สายลงดันนะผมชอบเล่นPVP มากกว่านะ ชอบไปเตะตีเขานะมันดี PVP ก็ให้คนที่แบบฟาร์มครับหาเงิน ผมก็ไม่ค่อยได้ลงหรอก PVP นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาลงไม่ใช่หรอก มาถึงบอสแล้วทุกคนนะ ผมจะใส่ขี้เลยนะน่าจะโดนบอส โบ๊ะขี้นะครับเห็นไหม โหรวบทีเดียว รวบก่อนขอรวบหน่อยขอรวบหน่อย ขอรวบหน่อยขอรวบหน่อย ตายตายดิ โอ้โหบอสไม่ตายทีอ่ะ เรียบร้อยครับ quest สำเร็จแล้วเห็นไหมทุกคนขวามือนะครับ ได้ตัวโอด้วยโอเค ก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราตัดภาพไปตรง โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเสร็จแล้วเห็นไหมผ่านแล้วนะ โอเค ไปครับ ฮึบ มีอะไรใหม่ไหมเฮ้ยมี quest ใหม่ด้วยนะทุกคน ใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่าวะหรือว่าผมต้องมาอะไรวะ quest ใหม่ปะ ไปดูนะว่า quest ใหม่คืออะไร โอ้ปราบปรามนะครับผมร้อยคนนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็ผ่านแล้วนะเขาแก้ไขนะเรียบร้อยนะ ไม่รู้ว่าอันนี้จะ bug ป่ะนะไม่น่า bug หรอกมั้ง โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู ใน D Shop กันเลยว่า skill ไหนโดน nerf ของนินจานะครับผมที่ผมจำไม่ได้นะ นินจายิงซูโม่ก็ยังไม่มานะนินจานะครับนี่ น่าจะเป็นลงแล้วก็มี อ๋อนี่ครับผมก็น่าจะเป็นลงดีหน้าลงดีหลังนะครับ อันเนี้ยลดเหลือ240อันนี้เหลือ140เลยนะโอ้โห แล้วก็น่าจะ skill ไหนวะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ running W ป่าวะ W นะครับผมก็ปรับมาเหลือเท่าเดิมแล้วนะ จากปรับขึ้นมา 50% เหลือเท่าเดิมนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไข่กันหน่อยดิ มีอะไรใหม่ๆไหมไม่น่ามีอะไรใหม่ๆนะผม มีไข่มานะผมนี่นะนี่3อย่าง ผมขอจะจัดสัก20ฟองนะทุกคน จัดสัก20ฟองแล้วกันวันนี้นั่นเนาะเบาๆ อ่ะมาดูเรื่องกันว่าเราจะเจ๊งหรือไม่เราจะเจ๊งหรือไม่เราเจ๊งมาทั้งเดือนแล้วนะเพื่อน เจ๊งมาทั้งเดือนแล้วเพื่อน โอเคครับลูกแรกครับ ไปเลย โบ๊ะ สองอันนะผมก็ถือว่าโอเคเลยสองก็ถือว่าได้คือเท่าทุน สองวันละ10 บาทอันนี้ก็อันละ20 บาทเท่าทุนนะครับผมไป โอ้โหเข็มมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาเรื่อยๆเลยเข็มมา ล่างซ้ายดิล่างซ้ายอย่าดีเลยดิเข็มใหญ่ เข็มใหญ่ ไปที่เผลอจ่าย ตั้งร้านนะผมโอ้โห premium shop นะผม มาต่อไปครับไป โบ๊ะ โอ้โห10นะผม มาเต็งมากดหน่อยดิ เนี่ยผมเมียผมมาแล้วเดี๋ยวให้เมียให้แฟนผมกดนะ เนี่ยครับคลิกซ้ายด้วยครับเพื่อออกมาจากห้องน้ำเลย
กดตรงไหนวะ
เพื่อนตูดด้วยครับ กดนี่ดิโอ้โหจะเป็นลบของเขาแล้วเย็ดเค ไป โอ้กดไม่โดนครับเรียบร้อยผมก็เจ๊งแล้วแหละ ไปแต่งตัวเลยไป โอ้ บัตรแดงนะครับผมเหลืออีก14ฟองสุดท้าย ปุ๊บโอ้โหปั๊บเราจะตาเลือก
ไหนเอาอีกอันหนึง
เอาอีกอันนึงนะแค่ตัว ไป
ไปไหน
บัตรซับ บัตรทุกบัตรมาหมดนะครับเหลือ hotel นะ
ซับแวร์
ซับแวร์ใช่ เฮ้ย เข็ม ดีใจทำไมวะ
ใช้ลิงก์
มาลิงไงสวนตูดหยอกหยอก ไอ้ บัตรแดงมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ย ขี้เกียจลงซับผมไม่สายลงซับ บัตรฟ้าอ่ะไปรัวเลยหัวร้อนแล้ว ผู้ฟังทำเพลงบัตร hotel พูดถึงแล้วก็มาเลย เยี่ยม มาดิขอแคท20ใบไม่มีแคทสักอันเลยวะเลย20ใบไม่มีแคทสักอันเลยวะ
สีม่วงได้ไหม
สีม่วงมันไม่ได้อะไรเลยนึกว่ามันเป็นลูกแก้วธรรมดา ไป ปึ๊บ โอ้ยมา20อันมาอันหนึ่งก็ผมสบายใจผมสบายใจแค่นี้พอสบายใจ ไม่รู้ว่าเจ๊งไม่เจ๊งแต่ผมสบายใจ เออ มาละซับพอแล้วผมเอาแค่นี้พอแล้ว เออเอาแค่นี้พอแล้วเอาไว้ผมเอาพอบัตรมาเยอะบัตรมาเยอะเยอะ เอออะไรไม่รู้เนี่ย สลับ item นะครับไอ้ใช่ item สลับตัว โอ้โหเข็มเอาไปท้าย ตัวเองกดดิไปท้ายให้ตัวเองกด บัตรซับสีม่วง โอ้โหสลิง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ20ฟองของเราหลังอัปเดต patch เข้ามาเราก็จัดไป20ฟอง ผลประกอบการก็ประมาณนี้เลย อ้าวอยู่ในนี้หมดเลยโอ้โห ของเต็มนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ